You move it, you copy me. Going, going, going. She moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to
ShortStories ตอนมีบางอย่างที่ฉันอยากจะบอกเธอ ในวันสุดท้ายของการสอบบนเกาะที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ในช่วงเช้าตรู่ของวันสุดท้าย อิชิโนเซะแยกตัวออกมาจากกลุ่มและวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อตามหาไอโนโคจิ ซึ่งไอโนโคจินั้นกำลังจะมุ่งหน้าไปยังจุด I2 ในท้ายที่สุดแล้ว อิชิโนเซะก็ลงเอยด้วยการตามหาไอโนโคจิด้วย GPS มันเป็นความคิดที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เธอทำอยู่ หลังจากนั้นอิชิโนเซะก็หมดแรงและล้มลงไป แต่เธอก็ยังมุ่งมั่นที่จะตามหาไอโนโคจิ อิชิโนเซะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป กับเพื่อนๆในกลุ่มที่เธอแยกตัวออกมา และกำลังสงสัยกับสิ่งที่เธอกระทำอยู่ ในช่วงเวลานั้น อิชิโนเซะก็มองเห็นอาโนโคจิที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ ถึงแม้เธอจะเหน็ดเหนื่อยก็ตาม แต่เธอก็ยังตะโกนเรียกเขาและพยายามจะไปหาอาโนโคจิให้ได้ อิชิโนเซะรู้ดีถึงจุดประสงค์ของเธอ ว่าเธอต้องการพบอาโนโคจิ และมีบางอย่างที่เธอต้องการจะบอกเขา อันแน่ๆอยากรู้สิว่าอิชิโนเซะอยากจะบอกอะไรกับอาโนโคจินะครับ ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยรอนิยายชั้นปีที่2เล่มที่4แปลไทยก่อนนะครับ ไม่แนะนำให้ไปอ่านสปอยหรือว่าไปอ่านสปอยมาแล้วแล้วก็มาสปอยเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เพราะมันจะทำให้เพื่อนๆแล้วก็เนื้อเรื่องนะครับมันดูไม่สนุกดูก่อยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แนะนำอย่าทำนะครับผมให้รอนิยายชั้นปีที่2เล่มที่4แปลไทยมาก่อนนะครับ ผมรับรองได้ว่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
ถ้าพวกเธออยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะ